ที่มีความหอมรสชาติดีทำให้ร่างกายสดชื่นลดความเหนื่อยล้า
ฝนตก ลมแรง
เห็ดเขียวน้ำมันรำข้าวที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอล
นี่
แซลมอน คอลลาเจน เปปไทด์ที่มีวิตามินที่สำคัญมากมายและมีกรดอะมิโนจำเป็นที่มีความสำคัญ
14 เมษายน 2564
ทำให้ผิวพรรณชุ่มชื้นดูอ่อนกว่าวัย
ฝนลงเม็ดนะ
สารสกัดจากเห็ดหลินจือมีส่วนช่วย3ระบบหลัก
นี่ลมนี่
คือทางเดินอาหารต่อมาคือระบบหายใจบรรเทาอาการไอลดเสมหะภูมิแพ้และการไหลเวียนของโลหิต
ฝนตกฝนตก
นอกจากนี้ ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งมีบทบาทช่วยปกป้องเซลล์ต่างๆไม่ให้ถูกทำลาย
สุนิสา
สารสกัดจากโสมมีคุณสมบัติในการปรับสมดุลของร่างกายมีประสิทธิภาพในการเป็นภูมิคุ้มกันโรคต่างๆและลดการเกิดริ้วรอย
ฝนลงเม็ด
ช่วยขจัดเซลล์ผิวให้หลุดออกดูสดใสเปล่งปลั่ง ผงรังนกในรังนกนั้นมีไกลโคโปรตีนช่วยชะลอกระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานีนที่เป็นสาเหตุทำให้ผิวหมองคล้ำทั้งยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ซูคราโรสเป็นสารที่ให้ความหวาน
15 22
ที่ไม่เพิ่มน้ำตาลในเลือดและไม่ให้พลังงานไม่ก่อให้เกิดไขมันหรือความอ้วนสะสมไม่ก่อให้เกิดฟันผุ
นี่ลมมานี่
นอกจากนี้ยังมีสารสกัดที่มีประโยชน์รวมทั้งหมด 25 ชนิด
นี่ ดูเขาไผ่เนี่ย
แอลคาร์นิทีน อินูลินสารสกัดจากเมล็ดงาดำสารสกัดจากถั่วฝัก
ฟ้าร้อง
เบต้ากลูแคนจากยีสต์สารสกัดจากส้มแขกสารสกัดจากตังกุยสารสกัดจากกระบองเพชรสารสกัดจากชาเขียวไลโคบีนลูทีนแคลเซียมแมกนีเซียมแอลอาร์จินีนสตีวิออลไกลโคไซด์และโคเอนไซม์
คืน ฝนลงเม็ดปล่อยๆ
Q10
รสชาติดีอยู่ครับรสชาติกาแฟออก
ยุงเยอะนะที่เนี่ย
เต็ม
มันเป็นบ้านสวนนะ
จริงๆผมนึกว่าใส่น้ำตาลนะเนี่ยแต่ถ้าไม่ใส่น้ำตาลได้อย่างนี้ถือว่าโอเคเลย
เนี่ย
เทรนด์ healthy กำลังมาแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่0% พวกคอเลสเตอรอล
เห็นป่ะมีสวนอยู่เนี้ย เนี่ยก็ไผ่เนี่ย
พวกน้ำตาลอะไรประมาณนี้ก็จะดีต่อสุขภาพด้วยครับ
ถ้าเรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยถ้าเกิด 0%มันเป็นตัวเลือกที่รู้สึกว่า
คืนยุงเยอะมาก เนี่ยถ้าไม่ได้ตัวนี้ช่วยอะไรแย่เลย
อยากจะทานเพราะมัน 0% คือบางทีอะ คนที่เขาไม่ทานเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบกลัวกลัวจะอ้วนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเพราะปกติเงี้ยทุกวันเนี้ยก็ทานเป็นกาแฟดำอยู่แล้วพอมันเป็น
อรุณโรจน์นามสปัด ขวดละ 50 บาทเนี่ยซื้อมา 3ขวดจะหมดอยู่แล้ว ต้องทาทุกคืนเนี่ย
0%อย่างเงี้ยก็
เวลาลงไปเล้าไก่
เจอตัวนี้ก็อยากจะลองทานตัวนี้มากกว่า
จริงๆแล้วทุกเช้าเนี่ยผมจะกินกาแฟดำแต่เนี่ยแทบไม่ต้องกินกาแฟดำก็ได้นะเพราะว่ากาแฟดำเนี่ยจะไม่ต้องใส่น้ำตาลอันนี้จะมีความหวานหน่อยๆนะฮะแล้วก็มีความมันเข้มข้นผมว่าโอเคนะครับมีต้องหนึ่งลังนะฮะเหมาเลย
ฝนตก ตกลงมา ได้แล้วฝนสาดแล้วต้องปิดหน้าต่างแล้ว